เออหัวสามตีลังกานี่พลิกอยู่พุ่นเนาะโอ้แต่ว่ามันหนักนี่อึ้งอึ้งลงไปพุ่นเรียบร้อยเลยเนาะ
มันมันสั้นมันสั้นหมุนอะไรอย่างเงี้ยแห้งเลยเนาะ
เออต้องใช้ล้อหน้ามันตกล้อหน้ามันสิตกไป
โอ้มันเสียก่อน
ลงลงพักเนาะปึ๊กแล้วมันก็พลิกลงสิเนาะ
แม่นหัวอ้อยมันเสียก่อน
อ่า
มันก็มันสั้นแต่แลลงเลยเนาะ
เออแต่มันเป็นไหลเป็นเป็นสันนี่จุ้ยเลยแหละน่ะ
ขึ้นเลยเนาะ เออ
บ่อยู่เนาะบัดนี้เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอาอ้อยออก
อ้อยเอาก่อนบ่อ้อยมันทับหัวเนาะติดหัวเก๋ง
เอาออกหัวเก่งแล้วแก้กระบาลออกเบิด
โอ้ยตกแล้วอ้าเลยบังงางเลยยันแตกอยู่จัก
เนี่ย
พอแตกก็หลุดกาวเกิลอ้อยมันดันออกเนาะ
เป็นหยัง
ก็ตกหน้าเนี่ยไปบางยาเนี่ย
แม่นบ่
อืมดึงไว้ลูกคีบเราโอ้ขึ้นมาบ่แม่นน้อยๆน้ำมันนี่จะว่าเบิดอยู่บ่
ไม่ได้
มันมันเงียงมันไหลกะสิกะสิฮอดทางมันก็สิอยู่เนาะ
มัน มันให้รู้สึกว่า
บ่น้ำมันน้ำมันในถัง
มันเชื้อเพลิงบ่ไหลหรอวะ
แม่นบ่คือมีห้อยมันเฮาลิกอันนั้นมันบ่
แม่นมันดับปั๊มดับดับเลย
ไอ้เสียบุ่มตกอาจสิหลุดเสียหายหน่อยเสียหายหลาย
เสียหายคือเก่า
อืมมันโคตรเดียวจบแต่รถเข็นเบิดติดนี่คือมีแต่จองไว้โย่หัวได้อยู่เอาหน่อยแต่โคมันเอาไว้ออกได้นี่เนาะมันควันออกได้เนาะ
ว้ายก็มันตกน้ำยังว่าใครมันยกขึ้นเคนเนาะ
เออแต่มันต้องน้ำมีนะเขียนแหละมันหย่อนปากลงไปเนาะ
นี่ว่าเอาอ้อยออกแล้ว
เขียนใหญ่ไปแล้วเขียนใหญ่เขาบ่ได้นอนโยกได้นะ
เนาะ
ตอนรถมันหกตันรถเนาะรถนี่หักหกตันหกบอกว่าเป็นรถรถถังรถเปล่าเด้
เออ เคนเกินน้ำหนักมันก็ยกบ่ขึ้นคือเก่าเคน
แม่นเราต้องเอาเครนใหญ่หาเครนใหญ่ๆเข้ามาได้
สามสิบตันพู้นเนาะ
โอ้ยต้องรุ่นนั่นแหละรุ่นซาวตันนั่นแหละ เพราะว่ามันอยู่ลุ่มเนาะ ห้วยมันก็ต้องเบิ่งว่าห้วยมันอยู่ท่าใด
โอ้ยมันมาเป็นมื้อเด้อมันเฮ็ดก็ได้เขาจะมาวางแท่นวางฐานเขามา
เนาะ เผื่อเขาวางคานเขาเนาะเผื่อเขาอันนั้น
ยึด ยึด
โอ้อยู่นี่โอ้ย โอ้รถเรามีแววแต่รอบนั้นเนาะ แต่รอบแกใส่อ้อยนำเราพู้นเนาะ
เริ่มปีใหม่
เดิม มันสิเป็นมันสิเป็นเนาะมีไผมันเกิด
เริ่ม
เอา วิทย์บ่ ออกเบิดบ่อ้อย
ดึงปีนแล้วบ่ยันรถแล่นเลยบ่
แม่น แมคโครยันเอาบ่อยู่ซ้ำแมคโครร้อยซาว แมคโครใหญ่ของหน่อยสองซาวนี่สองร้อย
มา
ไงน่ะเนาะรุ่นมันตกตอนไปทางเอาน่ะ
สิบล้อมาดึงนะสิบล้อมาดึง
เอาคันนี้ คันนี้เคยไปเบิกป่าให้นะเบิกป่าซัก เอาเราชมคลิปเต็มครับ จะดูกันยังไง ไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ